โอ้โห
นี่ ถืออะไรมานั่น
นั่นคืออะไรสิ่งที่ถือมา
ถือมาคืออะไร
สคริปต์ค่ะเดี๋ยวหนูจะแบบอ่านข่าวโชว์ค่ะ
เอาสิเอาสิเอาข่าวแวดวงบันเทิง
โอเคค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ข่าวมิติที่ 3 ค่ะ ดิฉันอภัสรามิถุนาปัตวันนี้มารับหน้าที่รายงานข่าวให้ทุกท่าน เป็นอย่างไรบ้างคะคุณเพ็ญนภาฟ้าโปร่งคะ เมื่อคืนสามีทำการบ้านไหมคะช่วงต่อไปค่ะพบกับ20วินาทีข่าว20วินาทีข่าวค่ะ นายกรัฐมนตรีลงพื้นที่เยี่ยมประชาชนโดยทรงซุ้มประตูที่ได้ว่าสวยงามนายกถามว่าทำจากอะไรพยาบาลตอบใช้ใบตองเข้าเป็นแผนภรรยาผมทำเองครับในเวลาต่อมาท่านนายกรัฐมนตรีร่วมถ่ายรูปชาวบ้านบอกยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยและพูดพร้อมกันว่าเซชีสท่านผู้ใหญ่ได้ให้ปลาร้าหมักเป็นของฝากนายกถามนี่คืออะไรอ๋อเป็นปลาร้าหมักครับนายกบอกว่าน่ากินมากเลยเอาไปทอดให้ผมกับนักเรียนได้ไหมครับผู้ใหญ่บ้านบอกได้ครับแต่ตอนนี้ยังไม่มีน้ำมันต้องขับรถซื้อน้ำมันที่เซเว่นก่อนครับนายกบอกให้ใช้น้ำมันพืชนะครับเพราะน้ำมันของ
หมดเวลาหมดเวลาค่ะ
ค่ะช่วงต่อไปเชิญพบกับช่วง International News Mr. Seri Sihadrai ผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ได้เชิญชวนประชาชนและเกษตรกร ให้ที่ทำความเคลื่อนไหวกับพยากรณ์อากาศยังทั่วหนึ่งและขณะนี้ไรชิงวัดเกิดฝนตกลงมาอย่างหนัก เพื่อเตรียมความพร้อมเฝ้าระวังคงแค้นอันตรายที่เกิดจากพายุพัดกระหน่ำถ้ามีการนำทุนเฉียบพลันดินโคลนถล่ม และน้ำพลายหลากที่อาจจะก่อให้เกิดเหตุอันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สิน ค่ะข่าวต่อไปเราเชิญพบกับข่าวบันเทิงค่ะ
ยังไม่หมดอีกเดี๋ยวข่าวนั้นมาก
ยังมีอีก
สวัสดีค่ะพบกับดิฉันจักรแรนะคะกับช่วงข่าวบันเทิงค่ะ พลอยเชอร์มานปัด ยุง กุ๊บกิ๊บ ฉุนผัดกระเพรา ช่วงนี้ค่ะ เราจะมาร่วมไว้อาลัยให้กับ พิธีกรกระเทย ช่องหนึ่งนะคะที่โดนถั่วดำตายคาเตียง ขอไว้อาลัยให้กับ คุณพิธีกรชายต่อณช่อง GTH ด้วยค่ะ
ครบยัง
ค่ะจบแล้วค่ะ
มึงจะไม่เอามึงมาตอนท้าย